อันนี้จะเสียงเงียบเลยนะครับ ตัวนี้ทางร้าน test แล้วนะครับ มีปัญหาที่ชุดแพร ชาร์จนะครับ สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะ พามาซ่อม iPhone 8 Plus นะครับ เวลาโทรปลายสายไม่ได้ยินนะครับ อันนี้จะเสียงเงียบเลยนะครับ ตัวนี้ทางร้าน test แล้วนะครับ มีปัญหาที่ชุดแพร ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะมีส่วนของไมค์อยู่ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนตัวชุดไมค์นะครับ ที่อยู่ในก้นชาร์จกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ test นะครับ เป็นตัวชาร์จใหม่นะครับ
จำบ่ได้
ตัวนี้ต้องแกะตัวบอร์ดออกก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวชาร์จจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ตัวชาร์จใหม่นะครับ ลอง test ใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับผม จะเป็นขั้นตอนการประกอบตัวแพรชุดชาร์จเข้าไปนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการใส่ตัวแพรเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ test ลองโทรดูนะครับ อันนี้โทรเข้านะครับ ฮัลโหล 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 test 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 ตัวนี้ก็คือได้ยินเสียงปกตินะครับ ก่อนหน้านี้จะไม่มีเสียงเลยนะครับ เวลาโทรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 อันนี้มีปกตินะครับ แล้วก็ test ชาร์จนะครับ อันนี้ใช้เข้าปกตินะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ การสั่นนะครับ ตัว อันนี้ทำงานปกตินะครับ test เบื้องต้นก็จะมี test อยู่ สามสี่ อาการนะครับ เวลาเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับผม อันนี้ก็ประกอบเครื่องได้เลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับ รุ่น iPhone แปด นะครับ ตัวนี้ซ่อมอาการปลายสายไม่ได้ยินนะครับ มีปัญหาที่ชุดไมค์ในส่วนของแพก้นชาร์จนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจงานซ่อมนะครับ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับ หรือว่าเครื่องมีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ